อ่ะบัดนี้มาฟังนิทานก้อม นิทานก้อมเรื่องนี้ก็โอ้มีหลายเวอร์ชันตัวเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันผู้ชายอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันแม่หญิงจังถ้าเบิ่งกันเด้อ เรื่องเล่าพวกนี้ก็ถือเล่าสู่กันฟังมาตั้งแต่ดนตะนานแล้วล่ะตั้งแต่คนบ่ทันเจริญหุ่นละบ่ทันหูจัก ของใส่ไม่สอยความทันสมัยบ่ทันมีว่าท่านต่อไปยังใส่ของที่เป็นธรรมชาติอุปกรณ์ในครัวเรือนยังเป็น ของเฮ็ดด้วยมือทำเองมันต่อไป พ่อใหญ่การนี่แล้วก็อยู่กับเมียตัวล่ะ ได้เมียตอนเฒ่าบ่มีลูกดอก เมียเราสุดลูกแล้วหาอยู่หากินตามภาษาชาวบ้านน่ะละขุดขี้ไต้ไงกระบองแล้วหากบหาเขียดกิน มื้อใดบ่ได้ไปไสก็นอนก็นั่งเล่นอยู่กับเมียนั่นแล้วต่างพักผ่อนเนาะถือว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ของคนตะกี้วันต่อไป เท้าลูกเด้อกินข้าวเด้อพะนะเมียเรามามาบัดนี้นะ เมียเราหอดยามเที่ยงแล้วก็หิวข้าวหิวน้ำแล้วก็ หาข้าวมากินแล้วเอิ้นหัวลูกเขาว่าซั่นห่วยได้หยังกินละเฒ่า ห่วย สิมีหยังอัน ลาบงัวตกโพนทนตัวพะนะงัวบักแดงผู้เมียว่ามาลูกกินว่าซั่นโอ้ย บ่บ่บ่กินโลดเจ้าว่าซั่นผู้ผัวว่า ผู้เมียก็กินไปเอ้ากินโลดเจ้ากินโลดมื้ออื่นก็สิหาห่างแล่นมาหมกดอกว่าซั่นโอ้เว้าเป็นตาแซ่บแต่เฒ่าห่าว่าซั่น ข้อยเห็นมองมันแล้วแล่นที่สองขั้วพุ่นน่ะพะนะผู้ผัวว่าเว้ากันไปปรึกษากันไปแล้วฮักกันไปผัวเมียเนาะคือหมอลำเพิ่นว่านั่นล่ะ สมกับได้เป็นคู่เป็นผัวเป็นเมียบ่มีประวัติเสียแนวใดมาก่อนมีแต่นอนห่วมบอนแบบหัวเฮียงหัวเมียฮักผัวผัวฮักเมียตอบมันก็สมประกอบผัวทอเมียพายเขาเจ้าว่ากับพ่อใหญ่การกับเมียนี่ละ หากินไปซ้ำตายคือความเพิ่นว่าน่ะแล้ว บ่ปล่อยผีปล่อยหาจิงหิ้งจังห้องตัวเฮ็ดถึกหีด12ธัมโมธรรมะวันศีลกะบ่ละวันพระบ่ไรเพิ่นว่า เอา นวดแล้วแล้วแล้วก็บอกเมียเล่าไปไสก็ไปรถเฒ่าเอ้ยขอที่พักผ่อนว่าซั่นผู้เมียก็ไป ผัวก็นอนเศร้ามีแห้งเอาเหี่ยเอาแห้งไปสู่งานเมื่อนานั่นล่ะ ผู้เมียแล้วก็จักว่าไปจังใดดอกบาทนี่เข้าไปในบ้านพุ่นละบ่ได้แว่นมาบาทนี่ มันบ่เคยเห็นนี่ ไปได้แว่นมาโอ้ยจะมันดีหลายได้แว่นเราดีใจตะกี้เราไปแย่งแต่น้ำสั่ง ได้แว่นแล้วก็ฟ้าวเอาไปเมียนไว้ในเฮียนนั่นแล้ว ทางผู้ผัวก็นอนเซ้ยตุ๋ยอยู่ ผู้เมียเมียนแล้วแล้วก็โอ้ยอัดประตูไว้อย่างดีพุ่นเลยบาดนี้ ปิดประตูไว้แล้วแล้วก็ไป ไปหาเว้าธุระปะปังของเรานำละนำหมู่บ้านนำพี่น้องละคุ้มนั่นคุ้มนี่นั่นละตามภาษายามบ่มีเวียก ประตูอัดไว้มันก็เปิดออกแล้วบาดนี้บ่ได้ใส่ไล่เนาะ ผู้ผัวตื่นขึ้นบาดนี้พ่อใหญ่การเพิ่นไปใส่น้อเมียนี่ว่าซั่นโอ้ยนอนโดนไว้เพิ่นน่ะสมแก่เวลาแล้วก็ลุกบาดนี้ เมียเราหังบ่เห็นเราก็จมผู้พิมพ์ไปซั่นละตามภาษาผู้เฒ่า เราก็เลยขึ้นไปเทิงเฮียน ขึ้นไปเทิงเฮียนแล้วไปเห็นเงาเจ้าของอยู่ในแว่นบัดนี้เฮ้ยว่าซั่น ว่าซั่นปักงาใดว่าไปอยู่เทิงเฮียนกูว่าซั่นแล้วก็ฟ้าวหลบเลยฟ้าวหนีแล้วเราบาดนี่มึงบาดนี่ ลงหัวกันไดแล้วบาดนี่โอ้ยห่านี่พะนะเพิ่นด่าเมียเพิ่น เอาผู้ชายมาไว้เทิงเฮียนกักกักว่าซั่นมึงว่าซั่น แล่นติ้วเลยบาดไปหาเฮียนเสี่ยวเฮียนหมอพุ่นล่ะคิดว่าเพิ่นสิไปนะ ผู้หมาเห็น มึงสิว่าให้หยังเอาอยู่นี่ว่าซั่นกูสิไปธุระกูว่าซั่นไปเฝ้าเถียงพุ่นว่าซั่นไปเฝ้าบักนั่นไว้อย่าให้มันหนีไปว่าซั่น มึงเข้าใจบ่จะไปว่าซั่นแม่เฮ้ยว่าซั่น หมากับพ่อหมาบาดนี่พุ่นแล้วไปหาเฮียนเสี่ยวพุ่นแล้วบาดนี่โอ้ยกูมันอุกมันอังแล้วว่าซั่นมันก็เป็นจังซี่เนาะเมียนี่ว่าซั่นโอ้ยมันหยังน้อบาดนี่ฮะว่าซั่นเมียเฮาล่ะล่ะว่าซั่นจังได๋เราผู้ใส่ว่าไปเทิงเฮียนแม่ว่าซั่นเสียงไว้อย่างดีเว้ยเฮาขึ้นไปเห็นแม่หมอว่าซั่นวายสร้างว่าดิอีหลีนี่เฮาบ่ได้ตัวซั่นห่วยเฮาบ่ยอมในแนวนี่โตต้องไปเว้าความนำเฮานะไปเว้ากันให้มันแล้ว ห่วยสร้างว่าแท้เนาะว่าอีหลีอีหลีเฮาบ่เอา ปาคักๆการจังได๋ก็สิปาคักๆคนว่ามันเอากันแล้วคักๆกูว่าซั่นกูนอนหลับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเหมือนบ้าว่าซั่น มันคือว่าขี้ไอ้หัวใจกูคักแท้ว่าซั่นเราจมไปไปไป เดี๋ยวเฮาสิไปน้ำดอกไปเว้าน้ำดอกพะนะผู้เสี่ยวก็เลยโอ้ยกูเซ็งแน่ว่าซั่นชีวิตนี่วะว่าซั่นเราโมโหเราก็จักสิว่าจังไดเนาะ ไปหาหมู่แล้วเป็นจังไดเยอะเด้ว่าซั่นโอ้ยกูบ่ยอมละเสี่ยวไอ้ว่าซั่นเมียกูมันปั่นใจเป็นสองเป็นสามเป็นสี่นั่นล่ะกูคิดว่าอยู่นี่ เฮ็ดจังได๋ว่าซั่นมันเอาผู้ชายไปเทิงเตียงเทิงเฮียนพุ่นน่ะว่าซั่นโอ้ยไปเบิ่งแน่ว่าซั่นโอ้ยใจเย็นใจเย็นว่าซั่น เว้ากันไปแล้วบาดเด้จังไดก็บ่ยอมพ่อใหญ่การสิเอาหมู่เอาพวกเอาในบ้านนี่ล่ะไปเว้าความกัน เราบ่ยอมเราว่าเมียเรามีชู้ เราก็ฟ้าวมาเฮียนแล้วบาดมาฮอดเฮียนก็โอ้ย บ่ได้ขึ้นไปทางเฮียนเด้ โอ้ยแล้วห้วย หมาก็ได้มันก็ยังสิโพดสิโพดถ้าจะได้หามึงให้ลงฮอดกูบ่ฮู้ว่าซั่น ข้าวหนึ่งหมู่พวกก็มาฮอดเฮียนหาดซ่านแล้วก็เว้าแวมเพ่มผู้เดียวเล่าแล้วโอ้ยจังใดก็บ่ยอมจังใดก็บ่เอาแล้วเมียผู้นี่ หมู่พวกก็โอ้ยเกลี้ยกล่อมค่อยเว้าค่อยจากันเด้อว่าเดี๋ยวว่าซั่นบ่ได้บ่ได้บ่ได้ต้องปาอย่างเดียวบักเพิกนี่บ่ยอมปามา8คนแล้วภาษาผู้นี้ซื่อๆว่าซั่นมันนี่เอาผู้ชายมานอนนำได้จังใดว่าซั่นมันอยู่ไสล่ะเดี๋ยวนี้ว่าซั่นว้ายมันก็สิหนีตัวบาดนี่แม่มันสิท่าเจ้าอยู่ซั่นบ่พะนะ ค่อยๆเว้าค่อยๆจากันโอ้ยเว้าจาบ่ค่อยดอกคันที่ปานนี่โอ้ยก็ฟังหมู่ซะก่อนแน่ว่านี่ก็ได้อุ้ยบ่บ่บ่ ตัดสินใจแล้วแต่ป้า ฮู้จักกูน้อยไว้ กูนี่บ่มีตับนะจะบอกให้พะนะโอ้ยเงือดเด้บาดนี่ท่านเฮ้ยก็ฟังหมู่ก่อนเนี่ยอีพ่อเอ้ยถ้ามันบ่แม่นมันสิบ่แม่นจังได๋เจ้านี่นั่นมันมาพอดีนั่นน่ะเนี่ยมันมาพอดีอีโตดีพะนะว่าให้เมียมาเว้ากันกันน่ะบาดนี่ท่านผู้เมียก็มาแล้วบาดแม่นหยังบาดนี่ท่าน โอ้ยเอา มานั่งนำแล้วบาดผู้ผัวก็มึงหน้ามึงหลังเนี่ยแม่นหยังละบาดนี่พะนะ เจ้านั่นล่ะว่าท่านโตการว่าท่านโตการหยังว่าเอาผู้ชายมาไว้เทิงเฮียนว่าท่านฮะ เทิงเฮียนน่ะมักใดท่านผู้ใดมันสิมีจักเที่ยเมียว่าข่อยเห็นกับตาข่อยว่าท่านเจ้าในละโตดีท่านมันหนีแล้วพะนะ ผู้เมียก็บอกบ่แม่นบ่แม่นบอกพี่น้องทุกคนบ่แม่นจังได๋ข่อยเห็นเจ้านี่เอิ้นพี่น้องมาเว้าความกันในป่าคักๆมื้อนี้โอ้ยเจ้าเป็นบ้าซะบ่ห่วยข่อยบ่บ้าแล้วพะนะผู้ผัวว่า พ่อใหญ่การแล้วก็บ่ฟังผู้ใดแล้วเว้าอย่างเดียวป่าอย่างเดียว ผู้เมียก็ได้ว่าเจ้าเป็นบ้าซะบ่เท้าพะนะสิเป็นบ้าอีหยังกับผู้ชายคักแล้วข่อยเบิ่งออกอยู่ว่าท่านโอ้ยฟังข่อยแน่ก็มันบ่แม่นว่าท่านผู้เมียว่ามันมาสิบ่แม่นอยู่เนี่ยว่าท่านกูเบิ่งคักอยู่พะนะโอ้ยท่านผู้เมีย ผู้ผัวก็โอ้ยไปไปไปเตรียมห่อผ้าให้ข่อยเลยข่อยบ่อยู่ดอกมื้อนี่ว่านะป้าแท้ๆเมียป้าแท้แน่นอนเลยการสยางว่านะจนเติบเมียมานี่บ่ท่านนี่ล่ะบักนี่ล่ะท่านบักคุยให้นี่ล่ะพ่อนะบักนี่คักๆผู้ให้คือหมานี่เจ้าไปฮักมันได้จังไดดิฮะพ่อนะ มีแต่เว้ามีแต่ศูนย์ถ้าที่ขึ้นได้บาทนี่เอ้าท่าน ว่ามันรูปข่อยบ่ดอกท่านว่าคือข่อยแต่ว่าท่านโอ้ยเท่าฮิปปอบเอ้ยท่านรูปเจ้าของซะแล้วว่าท่านเงาได้นั่นมาท่านเอ้าเงาอีหลีว่ะว่าท่านโอ้ยข่อยเฮ็ดจังได๋มันก็เฮ็ดนำมันนะหามึงเอ้ยว่าท่านกะย้อนผู้ให้ดอกเว้ยพะนะวายว่าท่าน เงาข่อยที่บาดนี่ท่านโอ้ยที่เงาเจ้าละตัว ไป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 วู้โอ้ละนอละงานนี่เฮาท่านวายข่อยก็บ่ฮู้แล้วพะนะเห็นได้เหมือนมืดจนไอ้เฮียนหน้ากอกบอกอยู่เว้ยท่านเว้ยสีหน้านวลส่วนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นแล้วพะนะ <laughs> จบแล้วครับพี่น้อง